สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ พบกับส่วนแบ่งแม่มะลินะคะ วันนี้นะคะคุณตาเอาส่วนแบ่งของแม่มะลิมาให้ทานนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ คุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช่องเล็กๆของพวกเราตายายนะคะ ช้างทั้งสองเชือกนะคะ ของแม่มะลินะคะ แม่เจ้าคุณได้ทานแล้วนะคะ ดูแม่มะลินะคะ ทานมุมมามมากเลยนะคะ แม่พ่อจ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ มาช่วยให้แม่มะลิกับแม่เจ้าคุณนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ แม่พ่อจ๋าดูแม่มะลินะคะ ตัวโตตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็อ้วนมากๆเลยนะคะ ได้คะแนนที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเติมเข้ามาให้นะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆแล้วก็ต้นหญ้าต้นสับปะรดนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้ครอบครัวของท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ คุณแม่จ๋าท่านใดที่รวยแล้วก็ขอให้รวยสิบเท่าพันเท่าเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาพวกเราตายายนะคะ ช่วยแม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้ได้อ้วนท้วนแบบนี้นะคะ <laughs> ดีใจนะคะกระพือหูกระพือหางนะคะ คุณแม่จ๋าดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ทานนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะแม่มะลินะคะ เต็มตะกร้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะ คุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านมาปิดคะแนนให้นะคะ ช่วยได้ทานผลไม้ได้อิ่มท้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แม่พ่อจ๋ากดติดตามช่องเล็กๆของพวกเราตายายด้วยนะคะ ช้างชราสองเชือกนะคะ ฝากเมตตาด้วยนะคะ ดีใจนะคะ กินทานเอาทานเอาเลยนะคะ แม่มะลิทานเร็วนะคะ คุณแม่จ๋าไม่เหมือนแม่เจ้าคุณนะคะ แม่เจ้าคุณก็จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆทานนะคะ ส่วนแม่มะลิเรานะคะ <laughs> ดูมุมนะคะ ดูเป็นมุมเลย ฝั่งนี้นะคะ แม่มะลิ ตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ที่ภูเก็ตเรานะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าอากาศดีนะคะ ขอร้องนะคะฝนนะคะ หยุดพักบ้างนะคะ ตอนนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ตกทุกวันนะคะแม่แม่จ๋าตกทั้งวันนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ วิวสวยๆเลยนะคะ แม่แม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ ดูแม่เจ้าคุณเรานะคะ แม่เจ้าคุณก็จะทานยานะคะ เมื่อคืนนะคะ ได้ทานแล้วผลไม้นะคะ ยืนทานนะคะ วันนี้ก็ได้ยาก็เป็นคะแนนที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญท่านเมตตานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อย่างนี้เว่าโดนหนักพูดเนาะ
อืมโนแมน